ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ หรือว่าไปดูปก นี่ไง นี่ไง เจอแล้วโดนทำไมผมไม่เปลี่ยนปก ให้ เป็นอะไรที่มันโอ้ชัดฮะชัดใช้ได้เลย พอใช้ได้ครับ ปกนี้เดี๋ยวต้องใส่ข้อความด้วยนะครับ ใส่ข้อความ สักหน่อยหนึ่ง นี่เลยเพียบ มีคนเอาไปใช้แล้วด้วยนะ ถ้าคนใน Google ก็จะเจอ ปกนี้ คือมันยังไม่ว่างไง นะ เดี๋ยวว่างก็จะไล่เปลี่ยนปกหลายๆปกนะครับ หลายๆปกให้มันมีข้อความด้วยเห็นไหมเยอะแยะเลยชัดบ้างไม่ชัดบ้างอย่างเงี้ย อันนี้เสียดายไม่ชัด ไม่งั้นอาจจะมีคนเอาไปใช้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยชัด โอเคครับ ปกไหนอีก เดี๋ยววันหลัง เนี่ยเราถ่ายอย่างเงี้ย ถ่ายอย่างเงี้ย สงสัยต้องอนุญาตให้เขาใช้ปกนะ แล้วดูเท่ๆดีเหมือนกันใช่ไหมกับภาพนี้ไง คุ้นมากขั้นแรกก็งงว่าเฮ้ย ใครเอาภาพเราไปใส่ตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงนะฮะ นี่ไงนี่ไง <laughs> โอ้โห มือเราแท้ๆเลยนะครับ เรียกลิขสิทธิ์ได้ไหมเนี่ย ขอบคุณครับ ภูมิใจนะฮะ ดีใจนะฮะ แค่มือเป็นพระเอกก็ดีใจแล้ว